สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
อ้าวพ่อสุวิทย์ หนองบัวให้ครับ
น้องผู้ให้เนาะ
ตำบลทุ่งเทิง
ตำบลทุ่งเทิง
อำเภอเดชอุดม
อำเภอเดชอุดม
จังหวัดอุบลราชธานี
ควายตัวนี้ซื้อน้องหยังเหรอครับ
น้องเพชรสุพรรณครับ
น้องเพชรสุพรรณ เกิดจากพ่อได้ครับนี่
พ่อเบิ่มครับผม
ไม่ใช่ร้อยละพัน ไม่ใช่ร้อยละพัน
พ่อเบิ่มพันล้านแม่สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
แม่สูง147ครับ
แม่สูง147เนาะ แม่สูง147ลูกพ่อเบิ่ม โอ้ฟาร์มมันบ้านเพิ่นก็ใหญ่คักครับพี่น้อง งามคักแม่นี่ธรรมศาสตร์เลยเพิ่นว่า
ก็เฟื่องเป็นหลัก
หญ้ากับเฟืองเป็นหลักเนาะ ก้อยบ่เคยกินหัวอาหารเลี้ยงแบบธรรมศาสตร์เนาะครับเนาะ
ครับผม ธรรมชาติ มีแต่หญ้าก็เฟื่องนะ
หญ้ากับเฟือง
ก็ซ้ำเห็นนี่
ถ้าผู้ใดสนใจเปิดรับส้มบ่ครับ เปิดส้มบ่ เยี่ยมฟาร์มเยี่ยมหยังเล่นซื่อๆนะครับ
เยี่ยมส้มเยี่ยมส้มเลยครับ
เยี่ยมส้มได้เนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรนะครับพอสวิต
0804493886
ถ้าจะเข้ามาเบิ่งก็โทรมาก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ